ฟุตบอลเมอร์เดกา
ก็ สำหรับผลการแข่งขันนะครับ ก็ถือว่าพอใจนะครับ พอใจในระดับหนึ่งที่ ที่เราสามารถก้าวไปสู่รอบต่อไปได้นะครับ ในส่วนของรูปเกมนะครับ ก็มีหลาย ๆ จังหวะนะครับ ที่มันขาดขาดเกินเกินติดติดขัดขัดนะครับหนึ่งด้วยด้วยสภาพอากาศนะครับ แล้วก็สองคือเราวันนี้เราเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นยกชุดนะครับ เราใช้เรียกว่าใช้ตัวผู้เล่นชุด B
ครับ
นะครับที่ลงมาต่อกรกับ เจ ดับเบิลยู เพราะว่าคู่ต่อสู้ก็เป็นทีมระดับเดียวกันกับเรานะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้หลังจากนี้แมตช์นี้ไปเนี่ย เราจะมีสมาธิกับกับเกมที่ไปเยือนนราธิวาสในวันอาทิตย์
ครับ แล้วแมตช์หน้ามีการเตรียมตัวยังไงครับกับการที่จะต้องออกไปเยือนนารายูไนเต็ด
ณตอนนี้เนี่ยเราเรามีสมาธิกับเกมนะครับ คือณตอนนี้สองวันที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสมาธิกับเกมเอฟเอคัพนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเราคือต้องไปรอบต่อไปให้ได้นะครับ เพื่อ เป้าหมายของเราคืออยากสัมผัสกับทีมดิวิชั่นหนึ่งหรือว่าทีมไทยพรีเมียร์ลีกสักทีมหนึ่งในบ้านหรือว่าไปเยือนนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ผลการจับฉลากนะครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับเจ
ทีนี้ หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะ
ดับเบิลยู Bangkok United นะฮะขอบคุณมากๆนะครับขอให้เดินทางกลับภูมิลำเนา
ครับเราจะเริ่มทำความเข้าใจกับวิธีการที่จะไปกับนราธิวาส
สุดท้ายนี้ขออยากให้โค้ช
ด้วยความสวัสดิภาพ
ฝากอะไรกับแฟนบอลชาว
นะครับมิตรภาพที่ด
ก็ขอบคุณครั
ปัตตานี
ี
บ ขอบคุณสำหรับ
ต่อกันนั้นยิ่งใหญ่เหนืออื่นใด
แรงเชียร์ที่หนาแน่นสำหรับแฟนคลับปัตตานี
นะครับขอให้
เอฟซีนะครับแล้วก็วันนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เกมลีกนะครับก็
ประสบชัยชนะนะครับในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสาม นะครับ เจ ดับเบิลยู Bangkok United ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองโซนภาคกลางตะวันตก
เราสามารถ คว้าชัยในบ้านได้ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกในบ้านตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเรายังไม่มีคำว่าชนะในบ้าน
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้
มีแต่เสมออย่างเดียวนะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมปลดล็อกในบ้าน
ในส่วนของ
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เกมลีกแต่ว่าตรงนี้สามารถสร้างความมั่นใจให้กับกับทีม
ขุนพลนักเตะลูกหนังนะครับควีนไทบ้านลังกาสกับปัตตานี เอฟซี
แล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนคลับได้
นะครับตลอดจนหน้าที่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ทีมงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นสาธิต เบ็ญโส๊ะ